สำหรับคนที่ดูไพ่กองนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นข้อความจากเบื้องบนส่งตรงถึงคุณนะครับ พร้อมกับยันต์นี้ครับผม ยันต์มหามงกุฎ นี่เรืองแสงโฮโลแกรมนะครับ สีทองนะครับ ก็หากคุณเนี่ยต้องการอำนาจไม่ให้คนกดขี่ข่มเหงนะครับ ใครโดนคนแบบดูถูกเหยียดหยาม ลองดูครับผม ให้เราเนี่ยเหมือนใส่มงกุฎบนหัว มีบารมีคุณจะมากดขี่ดิฉันบ่ได้แล้วเด้อ สนใจก็กดตะกร้าได้ครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย คนกองนี้บอกเลยว่าอาจจะมีปัญหากับครอบครัวนะ กับญาติ อืม อาจจะเป็นญาติสนิทมิตรสหาย แต่ผมว่าญาติอะ ญาติอะไรของครอบครัว เพราะว่ามันเป็นการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ อืม มันเป็นความที่แบบ ปัญหาที่มันกักเก็บไว้มันระเบิดออกมา มันระเบิด ใช้คำว่าระเบิดเลยนะ ไม่ใช่ปะทุนะ ระเบิด อาจจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีการแบบบาดหมางกันขั้นสุดเนาะ อาจจะไม่เผาผีกันเลยไหม มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ เฮ้ย มัน มันน่ากลัวจัง <laughs> ให้บอกว่า ก็พอพ้นเรื่องนี้ไปก็จบละ บางอย่างถ้ามันไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ ก็มีแต่ต้องปล่อยนะครับ ต้องปล่อยเรื่องนั้นไป ถ้ามัน คือเรื่องคนน่ะ มันเปลี่ยนไม่ได้ คุณเข้าใจปะ ว่าถ้าปัญหาของเราเกิดขึ้นจากคน เราจะเปลี่ยนคนนั้นเลยให้เป็นอีกคนหนึ่งมันทำไม่ได้นะครับ ทำให้แบบว่าทางออกสุดท้ายอาจจะเป็นการปล่อย ปล่อยที่จะเปลี่ยนเขา ก็ให้มันเป็นไปตามนั้น แล้วก็ออกมาอยู่คนเดียวนี่ พ่ายการออกมาหนีออกมา แล้วคนก็จะแบบเหมือนโล่งอะ คือปัญหามันไม่ได้หายไปไหน แต่เราไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเวทีนั้น เวทีการต่อสู้กันตรงนั้นเนี่ย เราไม่ไปยุ่ง ฟีลนั้นนะครับ ซึ่งคนกองนี้เนี่ยค่อนข้างชัดไม่เห็นเรื่องอื่นเลยนอกจากการทะเลาะกันหรือการมีบาดหมางกันในเครือญาติ มิตรสหายมีไหมอาจจะส่วนน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กองนี้เนี่ย ยังไงยังไงก็อาจจะมี ปัญหาครอบครัวแต่ถ้าใครที่ ไม่รู้ว่าครอบครัวมีปัญหาอะไรหรือเปล่ากับเครือญาติ การไม่รู้อาจจะอาจจะดีกว่าก็ได้นะ ถ้ารู้อาจจะเครียด คือ มันเป็นไปได้ยากมากที่จะไม่มีอ่ะคนกองเนี้ย เลยถ้าเกิดสงสัยนะลองไปถามดูก็ได้นะเขาอาจจะบอกว่ามีหรือไม่มีนะแต่เปิดมาจนใบเนี้ย ก็ยังเห็นเหมือนเดิมพลังงานก็ชัดมากว่ามีปัญหากับ เครือญาตินะครับ อ่ะลองสับไพ่ละเผื่อออกเรื่องอื่นนะครับ อืมออกเรื่องอื่นละเรื่องการเงิน คนคนนี้มีโชคนะ อาจจะรับโชคทรัพย์สินหรือ มรดก อืมเรื่องเดิมอีกละหรือเพราะว่ามันเป็นเรื่องมรดกวะมันก็เลยมีเรื่องของเครือญาติเข้ามา อันนี้ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจแต่คิดว่า เราคงไม่เปิดเพิ่มละเนื่องจากเปิดถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังวกกลับเข้ามาเรื่องเดิมเนาะ อ่ะ อีกใบหนึ่งบอกว่าจะไม่เปิดเพิ่มแต่ว่ามันเผลอ รู้สึกมันดึงดูด ขึ้นไพ่นี้ขึ้นมาเนาะ คือไพ่พระขึ้นมา จริงๆถ้าเกิด การที่เครือญาติ เขาต้องการอะไรแล้วเราแบบให้เขาไม่ได้ เราอาจจะลองนี้ไหม คุยกับครอบครัวเราดูว่า ก็อยู่กันแค่ครอบครัวเรามันก็คือจบญาติก็ ปล่อยไปก่อน หรือยังไง อาจจะลองหาทางออกไหม อืมลองไป คุยกันดูนะ ครอบครัวนะคือถ้าครอบครัวเราไม่ปล่อยญาติ มันก็อาจจะยาก แต่ เราจะปล่อยให้ปัญหามันยังเรื้อรังไปอีกสิบปียี่สิบปีเหรอ ลองคิดดูว่าถ้าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย อีกสิบปียังเจอเหมือนเดิม คนรอบข้างเราครอบครัวเราเขาจะทนกันใช่ไหมลองไปถามดูนะ โอเคน่าจะครบถ้วนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ